วันนี้ Day 2นะคะ เมื่อวานเราไปดูนาเนาะ วันนี้ Day 2เราพอกหน้า3วันติดต่อกันเห็นไหมคะ เนี่ย มันก็ยกกระชับแล้วก็นวดแบบ อย่างแรงนะ นวดอย่างแรงนะถุงใต้ตาดีขึ้น นิดนึง นะคะ แล้วก็จะแต่งหน้าวันนี้รับปริญญาลูกนะ พอเรานวดหน้าเสร็จ พอกหน้านวดหน้าเสร็จนะ แล้วก็ ลงตัวบำรุงซึ่งเราทำเองเนาะ เราทำตัวบำรุงเองเสร็จแล้วก็ มา ก็พยายามถ่ายมุมกล้องให้มันเห็นชัดนะ นี่เรา โอเค เราก็จะลองพื้นลง กันแดดแล้วก็รองพื้นนะ กันแดดเราไม่ค่อยใช้เท่าไหร่เนาะ แต่วันนี้น่าจะโดนแดดมากเราก็ลงกันแดดค่อนข้างจะลงเยอะนะ แล้วก็รองพื้น เสร็จแล้วที่เราทำนะ มันดีขึ้น คือพอกหน้านวดหน้า เรามาทำตรงนี้เพิ่มก็คือการบริหารหนังศีรษะนะ เพราะว่าดูแล้วคำไอ ที่หน้าหย่อนเนาะ มันก็จะหย่อนทั้งหมดแหละ ทั้งร่างกายเนาะ คนอายุ60ปี เราลองมาทำดูนะ ก็เลยเราเพิ่มตรงนี้ ก็คือ เราดึง ตรงนี้นะคะ เนี่ย ดึงตรงนี้ นี่ ดึง พยายามดึงขึ้นนะ อันนี้ช่วยได้เยอะ นี่ดึง ดึงแรงนะ เจ็บอะ่ะ นี่ทำอย่างนี้เลย เนี่ย เราทำแบบ ดึงแบบอย่างนี้กระตุกกระตุกอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นเทคนิคที่ทำเพิ่มนะ ก็คือที่ถ้าใครเป็น FC เนาะ ดูที่ต้นคลิปก็จะเห็นว่าทุกอย่างที่เราทำก็คือ เราศึกษาด้วยตัวเราเองเนาะ แล้วก็ใช้ตัวเองอะเป็นตัวทดลอง อันนี้หน้า ขึ้น มันอาจจะยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ พูดถึงกล้องนะ เนาะ นี่ถุงใต้ตาค่อนข้างจะเยอะ เสร็จแล้วเราก็จะแต่งหน้ากันนะคะ เดี๋ยวแต่งหน้าเสร็จมาโชว์อีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้รองพื้นแล้ว โอเคนะคะ นี่ก็ใช้ contour ทา ตรงที่สมุนไพรมันกินไม่ค่อยเสมอกันเนาะ ไม่ค่อยมีเวลาช่วงนี้ นี่ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะ อันนี้ครบเครื่องแล้วนะคะสำหรับวันนี้ เราไปถ่ายรูปกับลูกสาว คุณแม่ เราใส่มุกนะคะ ตรีมมุกค่ะ อันนี้ ใช้เสื้อแบบสีสดๆนิดนึง กับคนวัย60 ปี เจอกันที่งานรับปริญญาค่ะ สวัสดีค่ะ